ใหญ่ดังอะไรใหญ่
เสียงใครวะ
นี่ดังเดี๋ยวทุกคนไม่รู้ว่าดังอะไรทุกคนนะ
เสียงตะโกนเรียกกันเหรอ
ใช่
พี่เสียงอะไรวะ
ผมพยายามหามองนะ
โน้ตเป็นอย่างที่เขาว่าจริงจะมีเสียงแบบหลอกหลอนให้กลัวหรือเปล่า จะเป็นเสียงทำให้หลอกหลอนให้คนกลัวแล้วแบบเสียสติหรือเปล่าแล้วก็
ไอ้คัน
มันพูดอย่างนี้ คุณบ้าหรือเปล่า เป็นคนก็ถือว่าเป็นคนบ้าแล้วกัน แต่เป็นพวกผีแล้วเป็นอะไรคนที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ดีชั่วร้ายอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเวรกรรมที่คุณต้องรับต่อไป
อะไร อะไร
มันมีผักกูเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
อะไร ใครวะ
ปากหมากูว่า
พี่มันมีการผลักยากระเด็นง่าย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พี่แฝดพาไปเรื่อย
แฝดพาไปเรื่อยตอนนี้ผมกับเล็กก็กำลังเดินทาง ไปยังป่าที่มี
ป่าต้องห้าม
ใช่ทุกคน
ต้องบอกว่าครั้งนี้ผมกับใหญ่มา ในคำด้วยคำที่บอกว่าคำปากต่อปากนะนายพรานต่างๆหรือคนรุ่นเก่าๆ
อืม
คนสมัยก่อน คนแก่ๆที่บอกว่าที่นี่เป็นป่าต้องห้ามหรือป่าต้องคำสาป
อืม
ใครหลายๆคนเข้ามาจะต้องเจอเรื่องแปลกๆหรือไม่ก็
บ้า
เสียสติก็มีบางคนก็ไม่มี
อืม
หาทางออกไม่เจอ
เนี่ยเนี่ยพูดถึงปุ๊บมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
ก็เราไม่ได้มาท้าทายนะทุกคนนะแต่ว่าเราอยากเข้ามาพิสูจน์ให้ พี เอฟ ซี ได้เห็นด้วยว่า
มันจริงหรือเปล่าใช่ไหม
สิ่งที่เขาล่ำลือกันจะเป็นยังไงแล้วก็จะมาถ่ายคลิปให้พี่ได้เห็นว่า ป่าต้องห้ามแห่งนี้มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าที่เขาพูดปากต่อปากอะแค่ขู่หรือว่าแค่
ผม หลอกเด็กหรือเปล่านี่ทันหลอกเด็กหรือเปล่า
กักกักอะไรไว้หรือเปล่าแบบว่ากลัวใครจะมาเจอที่เห็ดหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะทุกคนนะอาจจะขู่ๆหรือเปล่า
ใช่ อืม แต่แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เราไม่ลบหลู่เราไม่ขอท้าทายแต่เราจะมาพิสูจน์ให้เห็น
ไม่ ใช่ไม่สามารถยืนยันตอนนี้ได้ว่าจริงไม่จริงหรือว่าแค่เป็นเรื่องเล่าเฉยๆหรือเป็นเรื่องจริงแหละแต่เรายังไม่รู้หรือเปล่า
ใช่ เหมือนมีคำเล่าอ่าเรื่องเล่านะว่ามีหมอผีที่
อืม
มาเคยอาศัยที่นี่แล้วก็ ตนนั้นอะเสียชีวิตแล้วก็สาปแช่ง
อ๋อเหรอประวัตินะ
เรื่องบางเรื่องไว้บางอย่างไว้ก็คือใครเข้ามาคือจะต้องเป็นเหมือนเขาเขาตายยังไงผมไม่ ผมว่ามันไหลกอกแล้วทุกคนนะ มันไหลแกกแล้ว
เดี๋ยวก็แก๊กเดี๋ยวก็ก๊อกอะไรเนี่ย ก็ก่อนเข้ามาแล้วก็มียกมือไหว้นะก่อนเข้าป่าก็ว่าเรามาเป็นแบบปลอดภัยไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาท้าทาย
ใช่
เราแค่มา หาที่พักหาความจริง
จะมาพิสูจน์ความจริง
แค่นั้นเอง ถ้าเป็นจริงก็ก็โอเค ก็เราก็สามารถไปพูดต่อได้ ว่ามีจริงนะอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เออ
ใช่
หรือถ้ามันเป็นแค่เรื่องอ่าเล่าที่ทำให้คนกลัวหรือว่าข่มขู่ใครอย่างเงี้ย
หลอกเด็กอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีนะ
มันก็ใช่เราก็ไปพูดต่อไปได้เออวันนี้ไม่มีอะไรนะว่ามันปลอดภัยนะแค่เป็นเรื่องเล่าที่มัน
อืม ผมไปมาแล้วผมเข้ามาแล้วเออ
ข่มเด็กเอออย่างเงี้ย โอเคพี่เมื่อกี้รู้สึกว่ามือสั่นอย่างเงี้ยไม่รู้
โอเคทุกคน
เดี๋ยวไงก็ฝากพี่ เอฟ ซี ดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะแล้วก็ขอให้เราปลอดภัยกลับมานะ หาความจริงให้ได้ทุกคนไปพี่เดินทางครับผม let's go ไปทุกคนตอนนี้ผมผมไป
ตอนนี้ผมกับใหญ่กำลังจะเดินไปทางน้ำก่อนนะ
อืม
ซึ่งจะมีน้ำเป็นเป็นน้ำเนี่ยตลอดทางจนถึงชายแดนเลย
ใช่ อืม
ตอนนี้เราเข้ามาก้ำกึ่งเขตชายแดนแล้วทุกคนนะ ต้องบอกว่าที่นี่อากาศดีร่มเย็นมากชื้นมาก
ใช่ ถ้าดูจากสายตาเปล่าตอนนี้มันไม่น่ามีอะไรใช่
มันดูไม่น่ากลัวนะเลยนะผมบอกเลยแต่ไม่รู้ว่าที่
มันดูโล่งตาดูสะอาดตามาก
ที่เรียกกันว่าป่าต้องห้ามหรือป่าต้องคำสาปมันเป็นเพราะอะไรไปทุกคนดูกัน
อืม ใช่ น้ำก็สวยดูใสดูสดชื่นมาก
น้ำสวยสะอาดแล้วเนี้ยคือ ธรรมชาติมันสวยงามมากพี่พี่
อืมดูแต่ทางลงต้องระวังนะลื่นหน่อยนะเล็ก ไม่รู้ทำไมคนถึงเรียกกันว่าป่าต้องห้ามหรือเป็นป่าป่าแห่งคำสาป หมอผีที่เสียเป็นหมอผีอะไรพม่ากะเหรี่ยงหรือว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันคือสาบเนี่ย
อ๋อเหรอ ไม่รู้เรื่องประวัติเขาใช่ปะ
ใช่รู้แค่นี้
ดูคร่าวๆมาแค่นี้ใช่ปะ
มึงเอาถังสาบแช่งไว้อย่างเงี้ยใครเข้ามาก็โดนมันเขา
อืม ลมพัดเฉยเลยพูดถึงคำว่าหมอผีทีด้วย อยู่ลมก็พัดนะพี่นะ ว้ายพัดแรงขึ้นด้วย
เฮ้ยสวยนะ อากาศดีมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้กูที่สิ่งอะไรตกลงมาบนพื้นเลยตุ๊บ อารมณ์มันกิ่งไม้ตกมาหรือว่าตัวอะไรตกลงจากพื้นอะตัวบนที่สูงอะ
ปวดอ่ะ
โอ้พื้นที่ดูอันนี้มากเลยเล็กธรรมชาติมากๆเลยทุกคนดูดิ
แล้วเรามา
น้ำใสมากดูดิ
ได้
ว่า
เรามาหาพื้นที่ตั้งแคมป์นี้ก่อนมั้ง
นั่งอยู่ตรงนี้เหรอไม่ต้องไปไกลมากเหรอแต่ว่าตรงเนี้ย
คุณช่วย
ถามว่าไกลไหมก็ไกลแต่ว่าถ้าไปไกลกว่านี้ก็ได้ แต่เอาดีคือเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปไกลก็ได้เพราะถ้าอยู่ในเขตในป่านี้แล้วอ่ะ มันต้องมีอะไรที่แบบว่า ถ้ามีอะไรจริงๆอะเราต้องรู้สึกแค่ว่าเล็ก ไม่ต้องไปไกลหรอกถ้าอยู่ในเขตป่านี้แล้วอะ แต่ตอนที่เปิดคลิปก็รู้สึกว่า แปลกๆนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามันเพราะธรรมชาติหรือว่า มันมีอะไรลี้ลับที่นี่หรือเปล่า เปิดคลิปก็มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเข้ามาบ่อยมาก
ดูดิ
ลูกอะไรวะเนี่ยเล็ก
มาดูดิมันดูแบบ ถามว่าลองเวงไหมมันลองเวงดูออกแบบพิศวงนะแต่ด้วยความที่มองแบบออกจากธรรมชาตินะ
อืมอืม มันทำให้ดูสวยงาม
มันสวยงามนะทุกคนนะ
ดูสวยงามดูแบบเพลินตามากกว่า ข้างหน้านี่ลูกอะไรวะเหมือนมากเลย
มาเดี๋ยว เดี๋ยว ว่ากูมา หาที่ตั้งแค่นี้มั้ง
อืม ดูสวยมากเลย ว้าว
สวยนะ
อืม โอเค อ๋อนี่แบบยิบที่มันออนอยู่อย่างนี้ทุกคนนะนี่ออนอยู่ เป็นแบบนี้
เอางี้ไหมเดี๋ยวไปดูด้านบนว่าไง
ตรงนี้แหละกูว่าตรงนี้โอเค
โอเค
สวยดีโอ้ยข้างบนสวยมากน้ำตกอะดูดิมองไปดิ
สวยมากเลย
ดูแบบดึกดำบรรพ์มากเลยดูแบบโบราณจริงอะ สวยจัดเลยทุกคน โอเคขุดหาที่ตั้งกล้องแล้วเราจะนั่งพักกันตรงนี้นะ
อืม
ไปทุกคน let's go สวยมากเลย
กล้องอากาศดีมาก
โคตรสวย
โอเคพี่ ก็เดี๋ยว อันดับแรกผมขอจุดไฟก่อนเพื่อ สร้างความอบอุ่นแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีนะ ตอนนี้
เล็ก ซองกาแฟเหรอ แล้วมีคนมาที่นี่จริงที่ในทาง
อะไรวะ ผมเจอราคาหนึ่งฟองกาแฟ
มีคนมาที่นี่จริง
เสียงใครร้องออกมาดังมากพี่วู้มันจะวู้ดังมาก
ไม่รู้ว่าคนเรียกกันหรือเปล่าสั่งของป่า
เรียกให้กินนะ
สุดท้าย
ผม กับใหญ่คิดว่าเรามาดีนะเรา ต้องเจอสิ่งดีๆ พอกินไพ่นะ
อืมหายเลย แต่ที่ธรรมชาติดีมากทุกคน อากาศดีจริงนะบอกเลยผมชอบมากเลย แต่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังความสดชื่นความสวยมันจะมีอะไรหรือเปล่า
พาพี่มาดูป่าใหม่ๆธรรมชาติใหม่ๆเปลี่ยนป่าที่เปลี่ยนที่ป่าบ้างนะ
สองรอบเลย อยู่ใกล้คนมากนะอยู่ไม่ไกลมากเลย
พี่ ไม่รู้ว่าเสียงคนหรือเสียงใครเสียงสัตว์หรือเสียงคนป่า ผมไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนนะแต่หามองไม่เจอเลย ซึ่งดังมากดูว่าโดนเราโดนแกล้งหรือเปล่าเนี่ย
ผมเห็นแล้วก่อนแล้วแกล้งเรานี่เลย
ไม่แน่ใจเลย
เสียงมันอยู่ไม่ไกลมากพี่แล้วก็แบบตะโกนมาวู้อย่างเงี้ยพี่
ส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
หรือจะมีใครอยู่อาศัยที่พวกเขาเขาวะเลย
อืมรู้สึกว่า
อยู่ข้างหน้าแป๊บนึงนะ
อืม
ผมขอพาพี่ เอฟ ซี ไปดูข้างหน้าทุกคนนะว่า มันสวยแค่ไหนทุกคน พี่ มองไปตามน้ำทุกคนมันดูสดชื่นมากแล้วมันดู ผสมความวังเวงนิดนึงทุกคนไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า อ่ะได้ฟืนละอุ้ยนี่หนามากเลยเล็ก อ่ะ อึ๊บ ใช้ฟืน โอ้ สวยจัง สวยจริงนะทุกคนไม่ได้พูดเล่นเนี่ย ขอตั้งกล้องผมจะเดินไปให้พี่ดูนะว่าสวยแค่ไหน โอ้แล้วโคตรสวยเลย
สวยมากนะ
ข้างหน้ามันมีน้ำตกไหลอะไร
อืม
ข้างหน้าก็สวยอะ
อืม
อยู่ในกล้องนี่กูตั้งกล้องอะไร
อ่า
มุมมาอย่างเงี้ยโคตรสวยเลยอะ
ยายดังอะไรยาย
เสียงใครวะ
นี่ดังเดี๋ยวทุกคนไม่รู้ว่าดังอะไรทุกคนนะ
เสียงตะโกนเรียกกันเหรอ
ใช่
พี่เสียงอะไรวะ
ผมพยายามหามองนะ
ว่าจะเป็นอย่างที่เขาว่าจริงจะมีเสียงแบบหลอกหลอนให้กลัวหรือเปล่า จะเป็นเสียงทำให้หลอกหลอนให้คนกลัวแล้วแบบเสียสติหรือเปล่าแล้วก็ แบบคิดอะไรไม่ถูกแล้วหนีอย่างเงี้ย เสียงดังมาทิศทางไหนก็พยายามหามองแต่ก็ จับทิศทางไม่ถูก
มันลั่นป่าคนในป่าหามองยากเพราะว่าเวลาเสียงดังอ่ะมันก้องทั่วป่าเลย นะผมจะไปทำลูกบอลอยู่
ไฟติดละไม่กลัวละจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นอะไรก็มา
เนี่ยนะนะครับ
ไม่ท้าทายนะแต่ว่าเรามาดีเราก็ต้องไม่อยากทำร้ายใคร
พี่พี่ครับจะบอกว่า นั่งทำแค่นั่งมากเลยนะ
เนาะ ยกพื้นหน่อยข้างหน้า
ยกเสา ทำพื้นปุ๊บ
ปักเข้าไปในดินเลยอะ
ยกเสาแล้วปักไปในดินเลย ทำความกว้างสักประมาณเมตรหนึ่งพอ
อืม นั่งริมน้ำชิวๆทุกคน
ติดน้ำเลยนะ
อันนี้เราพูดไว้ก่อนแต่เราไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรแบบแปลกๆแค่ไหน เรายังไม่กล้าเสี่ยงนะที่จะสร้างตอนนี้ ข้างหน้าสวยมากเลย
ตอนนี้ก็เท่าที่เราเข้ามาเนี่ยก็มีเสียงแปลกๆเข้ามาแล้ว
อืมแม่
จากตอน
คือกูสังเกตตั้งแต่เปิดคลิปแล้ว
มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมันมี
มันพยายามรบกวนอะพยายามแบบ
รบกวนเหมือนมีการแกล้งเหมือนมีการหยอกเรา
สื่อให้รู้ว่าเอ้ยมึงมาถิ่นกูนะอย่างเงี้ย
เออ
ไม่รู้คิดเองหรือว่าแต่แต่ผมว่ามีส่วนในการเปิดคลิปมันมีส่วนกับการที่เรามาเขตเขา
ใช่ให้เรา
ก็ก็แก๊กแก๊ก
ให้รู้ว่าพวกเขามียังมีตัวตนอยู่
แล้วก็ ตอนเดินเข้ามา มีเสียงอะไรตกพื้นตุ๊บ
อืม
เหมือนหินตกมาจากที่สูงประมาณนั้น ความรู้สึกผมอะนะ
อืม นะตั้งกล้องไว้นะตั้งกล้องไว้ตั้งทำไม
ทุกคนนั่งพักกันก่อนนะทุกคนนะ จะรอดูทีว่า จะมีเสียงอะไรหรือเปล่าเฮ้ยแป๊บนึงนะ อันนี้มันไม่ใช่พื้นดินนะทำไมต้นมันขึ้นได้อะ
ลากมันกอดตามมันขึ้นมา
เจ้านี่มันอยู่บนหิน
ลากมันบนน้ำแปลกมาก
เฮ้ยแต่มันอยู่บนหินเลยนะเนี่ยทุกคนอยู่แค่อยู่กลางหินเลย อ๋อมีซอกหินอย่างนี้เล็ก
ใช่
ตามซอกหินร่องหินอย่างนี้เนี่ยขึ้นมา อากาศดีนะแต่ว่าเสียงแปลกๆมันมาจากไหนก่อน น่ะมาแล้วทุกคน
มันใกล้เรามากเลย
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ที่ผมไม่ได้ตะโกนนะไม่ใช่เสียงผมนะพี่นะ
พี่พี่ครับมันแปลกที่มีเสียงอะไรที่มันดังเข้ามาโดยที่เราไม่เห็นตัวมัน แล้วมันอยู่ไม่ไกลมากอะสังเกตดีๆสังเกตฟังดี
ตกใจนะแต่พยายามตั้งสติอยู่
จะนั่งฟังเสียงอยู่ทุกคนช่วยฟังหน่อยมันมาจากทางไหนช่วยฟังหน่อย ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างหรือว่าไง หรือเป็นอย่างที่คนมีคนร่ำลือจริงเป็นป่าคำสาป ป่าต้องห้ามอย่างที่เขาพูดจริงๆ โอ้เป็นสิ่งที่น่าฟินนะถ้ามีพวกเนื้อมาย่างนะ
อืม
ฟินเลยอะ ไม่รู้เสียงเหมือนใครย่อง เดินเสียงใบไม้ขยับ แต่ไม่เจอตัวสัตว์บอกเล็ก
ไม่รู้เสียง
น่ะ ต้องได้ยินเสียงไหมมาอีกแล้ว
เสียงใกล้มากช่วง
ใครครับ จริงไม่ควรโต้ตอบนะแต่ผมอยากจะรู้ว่าเป็นใคร เสียงใครครับ ฮัลโหล สวัสดี
ออกมาดิ
มีคนอยู่ที่นี่ใช่ไหม สวัสดีครับ เงียบเลย
มันมาเป็นช่วงๆพี่มาเป็นพัก
เสียงมันชะนีเหรอ
ๆก็นี่เหรอ ลิงเหรอ
ไม่รู้ผมไปโดนใบมารู้สึกคันมากอะตรงแถวขาผม มันเปิดเข่าใช่ไหมรู้สึกคันๆนะพี่ต้องรีบล้างมือไม่รู้ไปจับโดนใบหรือเปล่า แล้วตอนนี้รู้สึกคันที่คอแล้ว อ้ายคัน อ๋อ อ้าวคันเล็ก
อืม
คันแปลกว่ะ
อะไรนะ
อ๋อไม่รู้อยู่คันจะแปลกๆอ่ะ คันจะแปลกอ๋อ
อะไร
อ๋อ
ตะวันหรือเปล่า
คันคอมากพี่
ตะวันเปล่า ตะวันชื่อพิษ ตะวันมีพิษหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ ผมว่าแม่งเป็นจริงว่ะป่าอาถรรพ์ไอ้ป่าต้องสาปคำสาปต้องห้ามเนี่ย
มันมีแต่เสียงที่แต่ไม่เจอตัวแล้วกันนะ
ที่นี่อยู่แค่เขตป่าขอไม่เข้าไปใจกลางป่านะนี่อยู่แค่เขตป่า
ผมพยายามหามองรอบๆว่าเสียงมาจากไหน ต้องบอกก่อนเลยว่าผมกับใหญ่ไม่ได้มาลองของไม่ได้มาลองดีนะแต่ว่าเราอยากพิสูจน์ให้ รู้อย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่คนอื่นเจอ มันเป็นมายังไงแล้ว มันคืออะไรกันแน่ แต่ก็มี ตอนนี้ผมเข้ามากับใหญ่เนี่ยก็มีนะมีเสียงรบกวนแล้วก็มีคนตะโกนเรียกกันดังมาก
รู้สึกว่าที่นี่มันอากาศเริ่มเปลี่ยนนะ จากที่อบอบนิดนึงนี้เริ่มเย็นละรู้สึกเริ่มเย็น
ใหญ่
โอ้โห
เสียงใครวะใหญ่
ที่เสียงลั่นมาเลยอะแล้วมันจับทำก่อน
นี่พูดอะไรมันพูดอะไรพูดอะไร
เป็นใครออกออกมาเห็นได้ไหม โอ้โหพวกมึงอยู่กับกูที่นี่
จิบหายแล้ว
มึงไม่ได้ออกไปแน่
ไม่อยู่นะ เขาเป็นใครทำไมถึงพูดแบบนี้แล้วทำไม
แล้วทำไมถึงพูดอย่างนี้ครับเป็นใครครับ
คนหรือผีอ่ะ
เป็นผีป่าเหรอ โอ้คนที่เสียชีวิตไปวะ
ไม่แน่ว่ะ
ผ่านป่าหรือหมอหมอผีคนนั้นบอกวะ
ไม่แน่นะ เขาบอกว่า เราไม่ได้ออกไปแน่เราต้องอยู่กับเขาที่นี่
ทำไมเขาอาฆาตเหรอเลย
ไม่รู้อาจจะอาฆาตก็ได้
ขออาฆาตเหรอ เสียงมาจากข้างหน้าอย่างเงี้ย
นั่น เสียง
ต้องเข้ามา
เสียงดังเลย หรือว่าจะเป็นจริงวะที่เขาล่ำลือกัน ป่าต้องห้ามหรือป่าต้องคำสาปพี่พี่ หรือว่าจริงวะเนี่ย
ผมมาคุยว่าไงวะ
ทำไมอ่ะเราไม่
ออกมาเห็นได้ไหมคุณมาคู่ทำไมครับ
พวกเราอยากรู้ว่าทำไมคุณทำแบบนี้พวกเรามาดีๆแล้วก็ทำไมต้อง อาฆาตพยาบาทคนอื่นทั้งที่ว่าเขาก็มาปกติ แล้วคุณเป็นอะไรถึงเสียชีวิตอ่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล
<coughs> เสียงน้ำป่าเลย
กูต้องท้าทายมั้งกูว่าดูทรงนี้ อย่ามาปัญญาอ่อนนะครับ ผมไม่ได้มาทำลายคุณ มาขู่มาพูดอย่างนี้ คุณบ้าหรือเปล่า เป็นคนก็ถือว่าเป็นคนบ้าแล้วกัน แต่เป็นพวกผีแล้วเป็นอะไรคนที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ดีชั่วร้ายอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเวรกรรมที่คุณต้องรับต่อไปแล้วกันถ้าพูดอย่างเงี้ย เฮ้ย
อะไร
เหี้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
มันมีผลักกูเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใครวะ
กูปากหมากูว่า
พี่พี่มันมีการผลักอยากกระเด็นหงายท้องไปเลย
ไอ้ที่กระเด็นเลยไม่รู้ดิกล้องเห็นชัดแค่ไหนกูกระเด็นขึ้นมาอย่างนี้เลยทั้งตัวเลย
มันมีการผลักให้ใหญ่ล้มไปกับพื้นทุกคนนะไม่รู้พูดไม่ดีหรือเปล่า
กระเด็นเลย
พูดปากพล่อยไปแล้วก็ท้าทายเขาทุกคนนะ <coughs> อย่าท้าทายดิมันมันมันไม่ได้ถิ่นเราเราแค่อยากมาพิสูจน์ทางความจริง
ขอโทษคนที่ผม
ยกมือขอโทษก่อน
ช้าง ยับยั้งใจตัวเองไม่ได้เพราะโมโหที่เขาพูดอย่างนี้ไง พักผมรู้สึกว่ามีอะไรกระสะกิดหน้าอกผมอย่างเล็ก พักกูป๊อปขึ้นมาอย่างนี้แล้วกูก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ
อืมเห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้หันมาพอดี เดี๋ยวดูคิดว่าเจอเจอมีมีการแบบ ใครเข้ามาวิญญาณเข้ามาผลักหรือเปล่า
ตกใจเลยพี่ เหมือนจริงๆแล้วผมก็มีของดีตัวแต่ว่าเขาพยถ้าเขาจะเข้าสิงร่างเราหรือว่าไงเขาทำไม่ได้หรอก
พยายามแบบว่าทำให้เราเจ็บอ่ะ
โอ้ พี่คือเมื่อกี้ผมต้องรีบยกมือขอมาก่อนนะคนนะ ผมปักไฟไปจริงๆ ทุกคนแปลกแล้วแปลกแล้วเล็กกลับไปนั่งที่เดิมก่อนเลย ตั้งสติก่อน คนจะอาจจะออกก่อนมืดอันนี้กลัวจะมืดเกิน
สรุปว่า
คนเป็นตับใจ
สรุปมันมีจริงไหมมีจริง
มีจริงมีจริงมีจริง
<coughs> ทุกคนครับ
มีจริง สัมผัสได้ว่ามีจริงทุกคนมีจริง
สรุปเลยนะ ก็คือมีจริงแล้วคนนะ
มีจริงพี่พี่มีจริงป่าป่าคำสาปมีจริง ไอ้เหี้ยคันเหี้ยวเนี่ย
ลบไปเมื่อกี้เปล่า
ไปทุกคนไปเก็บของเลยเก็บของเก็บของ เชื่อกู ไม่ไม่ปกติมีจริง มีเขาเขาอยู่ที่นี่จริง หมอผีที่คำแค่คำสาปว่าอยู่ที่นี่จริง
ทุกคนครับ ด้วยด้วยด้วยเสียงที่เห็นแล้วก็กับสิ่งที่ใหญ่โดนนะ
มีจริงมีจริงไปไปเร็ว
<coughs> ไป ไปเก็บของเก็บของ
ไป พี่ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ผมรีบออกจากป่าก่อนพี่พี่ ไปผมโดนแล้วผมโดนแล้วโดนดีแล้วทุกคน